สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้เราจะมาทำธุรกิจพันล้านกัน ธุรกิจพันล้านที่ผมพูดถึงนี่ก็คือการ ทำบ่อเลี้ยงปลาเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองแล้ว เขาให้อุปกรณ์เรามา ก็คือเอียงมาดิ อันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาเหรอ บ่อเลี้ยงปลาแบบสไตล์ญี่ปุ่น มา มาเรามาสร้างกันเลย ตรงนี้แหละ ลุงแกพูดอะไรเราไม่ต้องไปสนใจนะกูอ่านไม่ออก เอาวางไว้ตรงนี้ เอาวางไว้ตรงนู้นแต่โผล่ตรงนี้ อะไรเนี่ย มีอยู่สองอัน วางใกล้ๆกันได้ละ อันนี้บ่อใหญ่ อันนี้บ่อใหญ่ บ่อใหญ่แปลว่าไม่ใหญ่นะ แต่จริงๆผมใหญ่นะ หมายถึงบ่อปลานะ อันนี้คือตัว เอ้ย นี่ไงปลา เราต้องเลี้ยงปลาในบ่อเล็กดิ เอาปลาใส่ไป แล้วเก็บของยังไง อ๋อ เก็บแล้ว อ๋อ แล้วก็ให้อาหารปลาใช่ไหม นี่ให้อาหารปลา ให้อาหารปลา เฮ้ย แล้วก็เอาจับปลาเลยเหรอ ปลาโตแล้วเหรอ จับปลาโดยการยืนมอง เรียบร้อย จับไปแล้วเนี่ย ก็จับไปแล้วนี่ไง เอา จับเสร็จแล้วเอาปลาใส่เข้าไปที่เดิม ก็คืออะไรวะ เฮ้ย ต้นซากุระ เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้กัน นี่ โอ้โห ต้นแม่งโคตรดูปลอม แล้วก็ต้นเล็ก เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้นี่ตรงนี้ เอาสวิงมา เหมือนมันจะให้เราจับปลาเนี่ย หรือเราต้องรอให้มันเต็มป่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะ ลองเอาไว้บ่อใหญ่ เดี๋ยวไว้บ่อใหญ่ หรือเราต้องหาอาหารให้มันได้ป่ะ มันมีร้านค้าไหม ไปสำรวจกัน แล้วผมจะซื้อได้จากไหนวะ อันนี้คือที่ไหนนี่ ไม่ใช่ร้านค้านะ เริ่มตกเย็นแล้ว เอ๊ะ ร้านค้ามันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยโอ้โหพี่ชายได้เหมือนผมเลยเนี่ยเราเป็นอาจจะเป็นญาติกันก็ได้เนี่ย <laughs> ตาโตเหมือนกันเลยว่ะ แต่คนไม่ค่อยมีอะหรือมันดึกแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปดูปลาเดี๋ยวมันโตมั้งหรือเปล่า อ๋อลืมไปเอาไปไว้บ่อใหญ่ ลืม เอ๊ะมันไม่โตขึ้นเลยว่ะ มันไม่โตขึ้นเลยเหรอ อือหือ ในตัวเรามีปลาอีก อันนี้คือของที่เรามีใช่ไหม จริงๆด้วยว่ะนี่ไงมีปลาอีกตัวหนึ่งเอาไว้บ่อนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> มันเหมือนกับที่เล่นน้ำมากกว่านะอันเนี้ย โอ้เป็นบ่อเลี้ยงปลาเหรอนะ ผมยืนบนน้ำได้ อันนี้ก็บ่ออีก โอ้โหลุงแกแบบยืนแบบ ขวางมากอะ โอ้โหนี่กูยังไม่มีเงินเลยแต่กูมีน้ำพุแล้วอะ โอ้ยงั้นก็เอาไว้ตรงนี้ น้ำพุ นี่ นะดูหน้าดิ น้ำพุนักรบ แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรอะ อะไรแท่นบูชานักรบ ฮะ มีไอ้แท่นพันนี้มาทำไมวะ ไม่เข้าใจ วางมันลงไป เนี่ยปลามาอยู่ด้วยกันแหละ คนละสายพันธุ์ด้วยหรือสายพันธุ์เดียวกันคนละสายพันธุ์ เราลองไปสำรวจดีกว่า ไปสำรวจเมืองกันดีกว่า อ๋อนี่ไงร้านค้าเจอแล้ว ดูพี่แกยืนเนี่ยตาโตเลย อันนี้ขายพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเหรอไม่เอาดิเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งอะ ยังต้องการอาหารปลาเหรอเนี่ย มีอาหารปลาไหม นี่เหรอ โอ้โหไม่ใช่ดิอาหารปลาอาหารปลา มันอยู่ไหนวะร้านขายอาหารปลา เฮ้ยท่านผู้ชม ผมรู้วิธีการหาอาหารปลาแล้วเว้ยนี่ท่านผู้ชมเห็นไอ้ที่ผมถืออยู่ป่ะ มันคืออุนจิของไอ้ไก่พวกนี้เลยเราต้องมาหาแถวนี้ เพราะว่าผมหาร้านอาหารไก่แล้วมันไม่ใช่ร้านอาหารไก่ร้านอาหารปลาแล้วผมหาไม่เจอผมเจอแต่ไก่เนี่ยแล้วมันจะปล่อยอุนจิออกมาแล้วก็เก็บ แล้วก็เอาให้ปลากินอีกทีนึง ไง เฮ้ยสร้างสรรค์ว่ะ ผมว่าผมเจอความแล้วมันมีเยอะมากเลยนะได้เร็วด้วย สร้างสรรค์ดี ไปเอาไปให้ปลากิน นี่เขาเรียกว่าการลดต้นทุนแบบ ลดสุดๆเลยนะตอนนี้ เอาไปให้ปลากินกันเถอะ แล้วปลามันกินด้วยนะ <laughs> ประเด็นอ่ะ ก็น่าจะเป็นปกติของปลาแหละมาปล่อยให้มันกิน เห็นไหม ใส่ไปให้หมดเลย เป็นไงแล้วก็ดูกันว่ามันโตไหม ดูได้เลยนะ นี่เห็นไหม มีความคืบหน้าเห็นบ้างเห็นบ้าง แต่มันต้องใช้เยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ลูกอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ลูกอย่างวะ เนี่ย เฮ้ยเก็บได้ อ๋ออันนี้คนกิน ป้าที่ไหนกินแอปเปิลวะฮะ ไม่รู้ โอเค อย่างน้อยมันก็ยังมีความสมจริงอยู่ตรงที่ปลาไม่กินแอปเปิลนะ งั้นกูกินเอง คือเก็บกันจนมือเปื่อยอะ แต่มันได้ง่ายอยู่แล้วเนี่ย อุนจิ เก็บไปเรื่อยๆ เฮ้ยเจ้าไก่ จับไก่ไปได้ไหมจับไก่ จับไม่ได้นะ เห็นปะมัน drop ได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย เดินเก็บไปเรื่อยๆอะ ธุรกิจพันล้านก็ต้องเริ่มจากอะไรเล็กๆเลย ได้20 อันแล้วไปเอาไปให้ปลากินกัน มาแล้วแจ้ เอาไปกิน โอ้โห ดูซิว่าปลาโตขึ้นไหม วิโตขึ้นนะ แต่โตมึงโตช้ามากเลยอ่ะ ก็เอาเป็นว่า part นี้นะครับก็เป็น part แห่งการสร้างแล้วกันแต่ part หน้านะครับก็รอปลามันโตแล้วก็จะเป็นอะไร ต่อไปก็ว่ากันไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ